ยวนี่เลี้ยวไม่ได้
ไอ้เหี้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย เฮ้ย
หายตัว
ไม่เห็นเอ้ยไม่เห็นมันเห็นมันเห็น มันนี่
เอ้ย <laughs> นี่จ้านี่จ้า อยู่ไหนอะ
จกปูนจกปูน จกปูน
อุ้ยรถอะไรเนี่ย ผัดสกินด้วย
Rx7
ขายยาดีกว่าไหม เอาละ สักหน่อยกัน
ตำรวจมาไอ้ตาตำรวจมา ตำรวจมาตำรวจมา
จก หาจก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 
มันหลุดแล้วไอ้เหี้ยมันหลุดจากคนอื่นแล้วมันมาหากูแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ รีบเกิน โอ้มีคนโจกไม่ติดอ่ะ ดูครับดูครับ ได้ เมื่อกี้รีบเกินไป เออ ผมพลังจ้าอะไรเงี้ย จบเลย
ติดปะติดปะ
ติดติด
ไม่เอา มึงจกเลย
โอ้โหถ้าเกมนี้ก็ ผมคูณสองเลยเนี่ย
มึงก็คีบให้กูก็ได้งั้นนะ กูกลัวจกไปติดเลยดิ ตำรวจมา
เฮ้ยมาเหรอ ไม่มาอ๋อมัน นึกว่าจะไม่มาละ มามามา สวัสดีครับ เกี่ยวยาก แค่นี้งง แค่นี้งงละ ติดอยู่ คนเดียวก็หลุดแล้ว แค่เฉียว
มียาไหมขายยาดีกว่ามั้ง
มี เสียงเชี่ยแล้ว เอ้าใช่เราไหมนะไม่น่าใช่นะผมไม่ได้ไปผับ RX เขียวไหนวะ 1 2 3ซ้ายขวากลางเอาไหนดี เลือกให้หน่อย โอ้ไม่เลือกเลย เอ้าชนะ
เป็นไงวะ
ชนะอยู่
ติดปะติดปะ
ติดแล้วเม็ดแรกก็มากับดวงเลย เอา ติดไปไหม เอา แตกจะเดินเมื่อกี้ ไหนอ่ะอ๋อเดี๋ยวละ กลางวะเชื่อใจ โอ้ กลางแพ้
ไอ้นี่เมื่อไหร่จะลง skin เนี่ย
พูดอะไรนะเมื่อกี้ ขวาโอ้ยแพ้อีกแล้ว ต้องกลางไหม ตานี้เราโดนแท้ กลาง ชนะ อยากโดนไล่อ่ะ ลง skin น่าจะช่วงปิดเทอมมั้ง เอากดผิด
มันก็ไม่ให้รถเขาเหยียบเล่นน้อยจัง
<laughs> จะพัง ซ่อมได้ก็ซ่อมได้นะ ว่า หมดละหมดวาระละ ชนะละ เอ้า อีหยังวะกดแล้วกดไม่ไป
ติดไว้ติดไว้
พลาดคนเดียวเลย อือหือได้เลยละ
ไอ้สัตว์ตำรวจมา ไปแล้ว
เอ้ามา อ๋อ งั้นอย่างนั้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
ได้ครับ ได้
Hey, turn me up. Hey, hey, turn me up. Hey, turn me up. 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 Ha.
หาแบบว่า
Hey. Ah. Hey. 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 When I hop on the shit and I'm dropping the six in the back and I rock my Vans. I get in my chill and I swear to God, minute and I put that I'm friend. Niggas up with the chop with the state, niggas up with the chop with the me, man.
เหินดีไหม
With the chop with the stop with the speed, niggas stop with the chop with I feel like a beat.
หลุดว่ะ หลุดว่ะ หรือเปล่า
Bell with the chop, niggas on skeptic.
ยังว่ะยังว่ะไอ้เหี้ย
With the chop with I feel like a belay. With the chop with I feel like a relay.
เย้
Jumping the chill and I feel like a relay. Race, race, niggas just putting up state, state. Niggas on crack on the bake, bake, baking the D's and I'm fucking the D.
ผลอยู่เนี่ยละ
Let drop, let's play. Rah, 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 to motherfuck, vert, Shot them the MC, vert, vert.
เฮ้ย หลุดปะเนี่ย หลุดปะเนี่ยหลุดปะ เนี่ยตรงไป
With the chop with the top with the car, car, niggas on chop and I feel like a word, word.
ไปเลย ไปเลย
Hey, when I hop on the jersey, niggas.
สวย ไอ้เหี้ยตึงจัดอ่ะตึงจัดอ่ะโอ้ขับอย่างตึงอ่ะ
FC แล้วครับ
แบบแป๊บเดียวหลุดอ่ะยังไม่ได้เทคเลย
เออตึงมาเลยกับพี่ แต่ว่าคอมแรงมากเลย
ไอ้เหี้ยตำรวจตามไม่ทันอะ โหดเกินว่ะรับไม่ได้ว่ะโอ้โห
เออ แบนละต้องแบนละ
ใบครับแจ้งใบครับไอ้นี่โปรครับ
เออ ไปไหนดี
มันคิดว่าไงวะ
แนวใดวะ
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาโหผ่าจ่อยอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสุดหล่อท็อปปึ้ม
อ้าวอีกคนไปไหน
อ้าวอีกคนหายไปแล้วนะ
โอ้โอเคฮะ
ไม่หนุกเลย อุ้ย200,000
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้จะเลี้ยวนี่เลี้ยวไม่ได้
เอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย เฮ้ย
หายตัว
ไม่เห็นเอ้ยไม่เห็นมันเห็นมันเห็น มันนี่
อื้อ <laughs> นินจานินจา
ใจเย็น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  ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น